Good morning, student. Welcome to Thai Classical Dance. สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ และก่อนที่นักเรียนจะออกจากบ้านก็สวมใส่แมสทุกครั้งด้วย และในวันนี้นะคะ มิสก็มีเทคนิคการล้างมือให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า มาฝากนักเรียนทุกคนนะคะ การล้างมือนี่สำคัญมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องหยิบจับสิ่งของอาจจะทำให้เชื้อไวรัสต่างๆ หรือสิ่งสกปรกนะคะ ติดมือเราได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ นอกจากที่นักเรียนจะต้องรู้เทคนิคการล้างมือแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาทบทวน conversation สักหนึ่งรอบนะคะ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
ในวันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะในสิ่งที่เราได้เรียนกันไปแล้วในวันนี้มิตรจะทบทวนบทเรียนในหัวข้อขององค์ประกอบนาฏศิลป์ รำวงมาตรฐานและการฟ้อนเงี้ยว ในสามเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เราจะใช้สอบในการสอบปลายภาคกันเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจฟังแล้วก็จดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะในเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์กันเลยค่ะ
หนึ่งนะคะจะเป็นด้านของจังหวะเพลง จังหวะนะคะที่นักเรียนได้ฟังไปนะคะอันนี้เป็นจังหวะฉิ่งนะคะ หนึ่งชั้นนะคะจะเป็นจังหวะที่เร็วนะคะจังหวะนะคะจะเป็นพื้นฐานนะคะที่ใช้ในการฝึกการแสดงนาฏศิลป์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะผู้แสดงนะคะจะต้องทำความเข้าใจในจังหวะในการแสดงนะคะและการฝึกการแสดงให้ถูกต้องตรงตามจังหวะนะคะจึงจะทำให้นะคะการแสดงนั้นมีความสวยงามนะคะและสามารถที่จะรำได้พร้อมเพรียงกันค่ะ เรามาดูด้านทำนองกันบ้างนะคะทำนองนะคะจะลักษณะคล้ายๆกับจังหวะเลยนะคะคือเรานะคะจะต้องทำความเข้าใจนะคะกับทำนองในเพลงนั้นๆนะคะซึ่งทำนองของการแสดงนาฏศิลป์นะคะจะต้องใช้ท่าทางนะคะการรำที่สอดคล้องกับทำนองเพลงนะคะซึ่งผู้แสดงจะต้องทำความเข้าใจนะคะกับทำนองเพลงที่ใช้แสดงนะคะจะทำให้ผู้แสดงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของทำนองเพลงนั้นๆนะคะให้ผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจนะคะในการแสดงมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางการแสดงนาฏศิลป์นะคะมิตรยกตัวอย่างให้นักเรียนทั้งหมดสามเพลงนะคะหนึ่งนะคะการฟ้อนสาวไหมนะคะการฟ้อนสาวไหมเนี่ยมีทำนองที่ช้านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มิตรได้กล่าวไปแล้วว่านะคะทำนองนะคะจะต้องสอดคล้องกับลีลาท่าทางนะคะฟ้อนสาวไหมนะคะเขามีทำนองที่ช้าเพราะฉะนั้นท่าทางหรือลักษณะของการแสดงนะคะจะมีนะคะลีลาอ่อนช้อยอ่อนหวานนะคะแล้วก็ช้านะคะส่วนเพลงโปงลางนะคะเขามีทำนองที่เร็วนะคะเพราะฉะนั้นท่าทางของเขานะคะก็จะเป็นท่าทางที่กระฉับกระเฉงนะคะสนุกสนานและรวดเร็วค่ะส่วนรำเถิดเทิงนะคะทำนองเพลงก็เร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะลีลานะคะเขาก็จะต้องสนุกสนานและเร้าใจค่ะ เรามาดูนะคะองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะในตัวที่สามนะคะคือคำร้องนะคะเนื้อร้องนะคะที่ใช้ในการประกอบการแสดงนาฏศิลป์นะคะจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ผู้แสดงจะต้องทำความเข้าใจนะคะถึงความหมายของเพลงนะคะเพราะจะทำให้ผู้แสดงสามารถนะคะแสดงหรือสร้างสรรค์ท่ารำต่างๆออกมาได้อย่างสวยงามนะคะและสามารถถ่ายทอดความหมายของเพลงหรือเนื้อเรื่องออกมาให้ผู้ชมเข้าใจโดยที่เรานะคะจะต้องไม่ใช้คำพูดในการแสดงเลยนะคะเช่นนะคะ การแสดงอารมณ์โกรธนะคะผู้แสดงจะชี้นิ้วหรือกำมือแน่นนะคะพร้อมกับกระทืบเท้าและทำหน้าตาที่บึ้งนะคะซึ่งทำให้ผู้ชมเข้าใจนะคะว่าตัวละครนั้นนะคะกำลังมีอารมณ์โกรธอยู่
ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเป็นภาษาท่าที่เราจะประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการถ่ายทอดสื่อสารความหมายแทนคำพูดคำสรรพนามคนสัตว์สิ่งของหรืออารมณ์ความรู้สึกออกมาในลักษณะของท่าทางต่างๆเช่นท่ารักท่าโกรธท่าตัวเราท่าท่านท่าพญาครุฑท่าม้าท่าภูเขาท่ากีดกันหรือท่าขอโทษซึ่งภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนักเรียนได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วพอจะจำกันได้ไหมคะว่าท่าต่างๆที่มิตรได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยลักษณะท่าเป็นแบบไหนเรามาดูเรื่องอุปกรณ์ประกอบการแสดงกันบ้างการแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชนิดจะต้องใช้อุปกรณ์ในการแสดงด้วยเพื่อทำให้การแสดงนั้นสวยงามและน่าสนใจมากขึ้นซึ่งอุปกรณ์แต่ละชนิดที่ใช้ประกอบการแสดงจะต้องมีความสวยงามเหมาะสมกับการแสดงและมีความสัมพันธ์กับชุดการแสดงนั้นๆมิตรได้ทำตารางตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ในแต่ละการแสดงเพื่อทำให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นชุดการแสดงชุดที่หนึ่งฟ้อนเทียนนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นเทียนลักษณะของการแสดงจะอ่อนช้อยงดงามเชื่องช้าชุดการแสดงที่สองระบำตาลีกีปัต จะใช้อุปกรณ์เป็นพัดนะคะลักษณะของการแสดงจะสวยงามสนุกสนานเร้าใจ ชุดการแสดงระบำดอกบัว อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นดอกบัวที่เราประดิษฐ์ขึ้นลักษณะของการแสดงก็จะสวยงามและอ่อนหวาน องค์ประกอบของการแสดงตัวสุดท้ายคือเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายสามารถบ่งบอกถึงยศฐานะและบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงโดยเฉพาะในการแสดงโขนเครื่องแต่งกายที่สวมใส่จะขึ้นอยู่กับสีกายหรือลักษณะเฉพาะของตัวละครลักษณะการแต่งกายของตัวพระจะใส่ชุดยืนเครื่องโดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะสีเสื้อจะมีหลากหลายสี
แต่จะใส่ตามลักษณะของตัวละครนั้นๆ เช่น ตัวพระที่มิตรได้หยิบยกขึ้นมา ตัวนี้เรียกว่าพระราม จะใส่ชุดในลักษณะของชุดสีเขียว ตัวที่สอง มิตรได้หยิบยกเป็นนางสีดาขึ้นมา นางสีดาจะใส่เป็นสบายห่มนาง สีเขียวเช่นกัน ตัวที่สาม ลักษณะของการแต่งกายของเขาจะเป็นสีเขียวมรกต ซึ่งแตกต่างจากพระรามนะคะ ทศกัณฐ์เขาจะมีการสวมหัวโขนเป็นรูปหน้ายักษ์ด้วย ตัวสุดท้ายค่ะ นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีเลย ก็คือหนุมาน หนุมานนะคะ ลักษณะของตัวลายเสื้อเขาจะขดคล้ายๆขนของลิง
ทบทวนบทเรียนเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องรำวงมาตรฐาน ดูความหมายก่อนนะคะ รำวงมาตรฐานก็จะหมายถึงศิลปะแห่งการฟ้อนรำให้เข้ากับจังหวะ จะใช้ท่ารำที่เป็นแบบฉบับมาตรฐาน โดยรำเป็นวงกลม หันหน้าทวนเข็มนาฬิกา การรำวงมาตรฐานเนี่ยจะเป็นการรำที่มีการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ โดยการดูแลของกรมศิลปากร ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ ช่วยกันจัดทำขึ้น เพื่อให้เป็นแบบแผนในการใช้ท่ารำให้งดงามและถูกต้องตามหลักนาฏศิลป์ไทย
ซึ่งแต่เดิมนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นรำวงมาตรฐาน แต่เดิมรำวงมาตรฐานมีการพัฒนามาจากอะไรคะนักเรียน อ่า มีการพัฒนามาจากรำโทน ตั้งแต่ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยใครคะที่มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญของรำโทน ใครคะนักเรียน จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงมีการสั่งให้กรมศิลปากรเนี่ยมีการปรับปรุงลำโทนให้เป็นรำวงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ลักษณะของการแต่งกายในการแสดงรำวงมาตรฐาน สามารถแต่งได้ทั้งหมดสี่แบบ โดยแต่ละแบบจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป แบบที่หนึ่งเป็นแบบชาวบ้าน
แบบที่สองจะเป็นแบบรัชกาลที่ห้า แบบที่สามจะเป็นแบบสากลนิยม และแบบสุดท้ายจะเป็นแบบราตรีสโมสร ในการแสดงรำวงมาตรฐานเราสามารถ นำการแต่งกายทั้งสี่แบบไปใส่ในการแสดงได้เลยนะคะ เลือกตามแบบที่เราสนใจหรือจะใช้ ทั้งสี่แบบพร้อมๆกันก็ได้ ทบทวนบทเรียนเรื่องที่สามนะคะ คือเรื่องการฟ้อนเงี้ยว การฟ้อนเงี้ยวเนี่ยแต่เดิมจะมีถิ่นกำเนิดมาจากชาวไทยใหญ่ แล้วก็มีการแพร่หลายกันอยู่ในคุ้มเจ้าหลวงใช่ไหมคะ ซึ่งต่อมาครูละมุนยมคุปก็ได้มีโอกาสไปเป็นครูที่คุ้มเจ้าหลวง และได้เห็นนะคะการแสดงฟ้อนเงี้ยว จึงนำการแสดงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยเข้ามาปรับปรุงให้เป็นการแสดงของกรมศิลปากร โดยการปรับปรุงท่ารำการแสดง รวมถึงการแต่งกายด้วยนะคะ และก็ทำนองเพลงให้มีแบบแผนมากขึ้น ซึ่งความหมายของเพลงฟ้อนเงี้ยวก็จะบ่งบอกถึงความเชื่อในเรื่องของเทพยดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การแต่งกายของการฟ้อนเงี้ยว ก็จะแต่งกายในรูปแบบของชาวเขา เน้นในเรื่องของเสื้อผ้า สีดำและคาดด้วยแดง ที่สำคัญนะคะ นักแสดงจะต้องถือกิ่งไม้ทั้งสองข้าง ในการแต่งกายแบบกรมศิลปากร จะมีความคล้ายกับการแต่งกายแบบเดิมหรือแบบชาวเขา แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องประดับ ให้มีความสวยงามมากขึ้น แต่ยังคงจะต้องถือกิ่งไม้ทั้งสองข้าง นอกเหนือจากการดูคลิปวิดีโอหรือการศึกษาจากคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมย้อนกลับไปนะคะ ดูคลิปเก่าๆ ในเรื่องขององค์ประกอบนาฏศิลป์ รำวงมาตรฐานแล้วก็เพลงฟ้อนเงี้ยวด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ มิจะออกข้อสอบทั้งหมดสามเรื่องที่เราได้ทบทวนกันไปในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ สอบได้คะแนนเต็มทุกคนค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดมิตรจะให้นักเรียนทำใน Google Form นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ